สวัสดีครับท่านผู้ชมครับแล้วก็สวัสดี ท่านผู้ชมที่ติดตามรายการผ่านทาง Facebook Live ด้วยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการส่องหุ้นครับวันนี้ตลาดหุ้นก็ยังแกว่งตัวแคบๆนะฮะบวกไปไม่ถึง2จุดนะครับสถานการณ์ในสัปดาห์นี้ต้องบอกตลาดหุ้นแกว่งตัวแคบมากนะฮะแล้วก็การที่ปริมาณการซื้อขายปรับตัวลดลงมาไม่ถึง 50,000 ล้านเนี่ยก็ต้องถือว่าโดยสถานการณ์การลงทุนเนี่ย ค่อนข้างที่จะเงียบและก็แกว่งตัวครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราจะไปเข้าไปคุยกับคุณณัฐวัฒน์ อ้นรัตน์ Senior Vice President บริษัทหลักทรัพย์ CIMB ประเทศไทยครับพี่เปียกสวัสดีครับพี่เปียก
สวัสดีครับพี่เอกครับ
เป็นยังไงพี่เปียกสัปดาห์นี้มันเงียบๆหรือเปล่ามันเล่นยากป่ะ
มันเงียบๆเพราะว่ามันไม่มีปัจจัยบวกปัจจัยลบอะไรเงี้ยครับ
เขาเกี่ยวไหมที่เขาบอกคนรุ่นใหม่ๆ Gen Z Gen อะไรเนี่ยเขาเล่นเขาเรียกอะไรนะผ่านบล็อกอะไรนะเดี๋ยวนี้
block trade อะไร
block trade แล้ว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวใช่ไหมเขาบอก block trade เนี่ยพี่เล่น
อืม
1% หุ้นใหญ่ขึ้น 1% block trade ได้ 10%
อืมไม่น่าถึงฮะ
ไม่นะ
อืมไม่น่าถึง
<laughs> แต่เขาไม่ได้บอกตองลงไว้ด้วยไง
เออเออเออ
<laughs>
มันเป็นไม่ได้แล้ว block trade ขึ้น1%เอ้ยโทษราคาหุ้น1%นี่ block trade ก็ได้แค่1%นั่นแหละ
ไม่มันมีวิธีอันหนึ่งอ่ะพี่คือมันคล้ายๆ margin อ่ะไม่คล้าย derivative อ่ะ
อ๋อมันงี้เอกคือไอ้ block trade เนี่ยเขาปล่อยให้เหมือนเปิด margin อ่ะเป็น single
เออ เออ
stock block trade
เออ
ซึ่งก็ถ้าเขาผิดเขาก็โดน
โดนเยอะ
คือโดนเยอะแต่ว่าเวลาเปอร์เซ็นต์เนี่ยเนื่องจากว่าเขาเอาไซส์เข้าไปคูณเนี่ยสมมติว่า ปกติเขาซื้อได้แค่1,000หุ้นเนี่ยถ้าใช้ block trade อาจจะซื้อได้เป็นหมื่นอะไรเงี้ย
ก็เหมือนปล่อย margin อ่ะแต่สัดส่วนมันเยอะขึ้น
แล้วประมาณนั้นประมาณนั้น แต่ว่าจริงๆก็ได้แค่นั้นแหละเปอร์เซ็นต์ราคาหุ้นขึ้น1%เขาได้1%ว่าไซส์มันใหญ่ขึ้น
ไซส์มันใหญ่มันก็เลยได้เสียเยอะ
ขาดทุน ได้เสียเยอะซึ่งมันก็ไม่ถึงขนาดว่าจะอะไรมากนักหรอก
อืม
คือโดนก็โดนเยอะแหละหายแหละถึงขั้นหายตัวไปจากวงการอ่ะ
เออ <laughs>
ไอ้ที่ได้กำไรก็โพสต์หน่อยเท่านั้นเองไม่มีอะไร
เออแต่ว่าที่ได้กำไรก็การตลาดหน่อยบอก block trade
อืม อืมแค่นั้นเองแต่จริงๆเนี่ยผมคิดว่ามันเสี่ยงเกินไปยังไงเล่นกันสดง่ายๆสบาย
ถูกต้องเลย ใช่ใช่ เนี่ยพี่เปียกอยากบอกให้พี่เปียกพูดมากคือบางทีนะเวลาผมคุยกับน้องๆนะคนรุ่นใหม่ๆนะผมบอกเฮ้ยจริงๆเนี่ยหุ้นมันก็เสี่ยงอยู่แล้วคุณเล่นถูกทางนี่หุ้นมันก็ได้เยอะด้วยนะ
ๆอ่า
คุณไม่เห็นจำเป็นต้องไปค้นคว้าที่จะเอาอะไรให้มันเสี่ยงกว่านั้นเลย
เออมันไม่ได้อารมณ์ไอ้พวกนี้มันแบบยอมตายคาสนามอ่ะ
โอ้พี่เปียกหุ้นเนี่ยนะถ้าเล่นดีๆต่อปีนี่นะ 30-40% เป็นไปได้นะ
เออ เข้าใจไอ้เราเข้าใจแต่มันต้องการ30%ภายในเดือนเนี้ย
โอ้มัน
เออมันไม่เหมือนกันเอกคือเราก็แก่แล้วเราว่าง่ายๆนะ ไอเด็กรุ่นใหม่มันไม่ได้คิดแบบเรา มันไม่มันเรียนมาเหมือนกันนะเรื่องความเสี่ยงนะ
เออ อ่า
แต่มันบอกว่ามันน่ะชอบเสี่ยงเพราะมันยังอายุยังน้อย
เออ
ไอ้ทฤษฎีที่กระจายความเสี่ยงอ่ะ
เออ
มันก็บอกว่าอายุน้อยก็เสี่ยงได้เยอะอะไรเงี้ยนะ
เออก็เหมือนพวกที่เรียนมาก็เรียนมาอันเดียวกันหมดอะ ไม่แต่
ผมมองไปผมไม่ค่อยเห็นด้วยหลายอย่างนะไอ้ทฤษฎีความเสี่ยงอะไรเนี่ยนะ
เออ ยัง
คือจริงๆถ้ามันเสี่ยงถ้ามันตายตั้งแต่ยังเด็กนะมันก็ไม่มีทางแก่แก่มันก็ตายอยู่งั้นน่ะ
ยัง เออแล้วผมว่าหุ้นนี่มันก็เสี่ยงอยู่แล้วนะพี่เปียกนะไม่เห็นจะต้องไปหาอะไรที่มันเสี่ยงเยอะกว่าหุ้นเลย
อืม อืมอืม
พี่เปียกว่าไหม
เข้าใจเข้าใจ
อ่ะมาดูภาพตลาดมันแกว่งตัวเงียบเหลือเกินเลย
อืม ครับมัน
เป็นยังไง
มันก็จะเงียบต่อไปนะ
เงียบต่อไปอีกเหรอ
อืมเงียบต่อไป
ทำไมอ่ะ
คือไอ้ความเงียบเนี่ยบางทีมัน ก็นั่งหาเหตุผลนะ
ครับ
โอเค บอกว่าราคาหุ้นขึ้นเนื่องจากว่า เอาทีละสาเหตุก่อนนะ
ครับ
บอกว่าเอาง่ายๆคิดง่ายๆเลยหุ้นขึ้นได้ต้องเมื่อมีคนเข้ามาซื้อเยอะๆตอนนี้คนซื้อเยอะมันก็ไม่มี
ครับ อืม
ฝรั่งที่เป็นนักทุนหลักๆก็ซื้อนิดหน่อยขายบ้างซื้อบ้าง
ครับ
กองทุนในประเทศก็เข้ามาซื้อส่วนใหญ่แต่ก็ยันก็ไม่ได้ซื้อเยอะแยะอะไร
อืม
ก็คือซื้อเฉพาะตัวที่มันประกาศผลประกอบการออกมาดี ซื้อเฉพาะหุ้นกลุ่มขนาดใหญ่เท่านั้น
ครับ
ส่วนหุ้นเล็กๆเนี่ยค่อนข้างเงียบเพราะว่า นักทุนเก็งรายใหญ่ในประเทศเนี่ย หลายท่านนะ ก็อาจจะยังวุ่นวายอยู่กับหลายกรณีที่มันเป็นเรื่องใหญ่ในประเทศเราเนี่ย
อืม
อย่างเช่นการจับ แม้กระทั่งพระธรรมกายนะ
เกี่ยวเหรอเออพี่เปียกถามตรงๆเลยคืออย่างเงี้ยตอนนี้กระแสข่าวในตลาดหุ้นก่อนหน้านี้ล่าสุดไม่ค่อยได้ยินละเขาเชื่อว่าเรื่องนี้มันมีผลกระทบต่อฟันโฟบางส่วนในตลาดหุ้น
คือมันจริงจริงหรือไม่จริงมันไม่มีใครรู้ไง
จริงป่ะ เออแล้วเราจะรู้ได้
แต่ว่าเราจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยเวลามีจับเคสเนี่ยอย่างเสี่ยวิชัยที่ปล่อยเงินกู้
เออ อ่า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 
ไซสนะ
อ่า
และธรรมกายพวกเนี้ยผมเข้าใจว่าคนพวกนี้เขาใหญ่ๆทั้งนั้นน่ะ
อ่า
คนที่ไปเกี่ยวข้องกับชุดเหล่านี้นะ
ครับ
ไม่ใช่พวกเราเงินเดือนหมื่นสองหมื่นแน่นอนอ่ะ
อ๋อแน่นอนอย่างเราจะไปรู้จักพวกเขาได้ยังไงจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อแลมโบกินี่คันละกี่ล้านอ่ะ
ต้อง เข้าใจ อันนี้ไอ้ชุดพวกนี้มันน่าจะมีผลต่อตลาดหุ้นซึ่งเป็นอย่างนี้มาหลายหลายปีแล้วนะเวลาจับเคสแบบนี้
เออจริงนะแต่เมื่อก่อนมันจะเป็นแนวปั่นหุ้นเป็นแนวประเภท บริษัทอะไรอย่างนี้มากกว่านะ
อันนี้ก็อาจจะลงทุนปกตินั่นแหละเพียงแต่ว่าเวลาเกิดเรื่องก็อาจจะต้อง
ขาย
เรียกขายบ้างหรือว่าอยู่เงียบๆอะไรเงี้ยไม่ action ออกมาเยอะก็เป็นไปได้
เออ
แต่มันผมบอกว่ามันไม่มีใครรู้แต่ข้อนี้เป็นข้อสังเกตเฉยๆ
คือเงินมันอาจจะหายเนี่ยข้อตั้งเขาเราตั้งข้อสังเกตไว้อย่างนั้นใช่ไหม คือเงินมันอาจจะหายไปทั้งระบบ
มันก็เลยฟื้น เราก็ไม่รู้อีกคือมันไม่รู้ไม่มีใครรู้ตัวเลขเลยไอ้ตัว DSI ตัวปปง
ไม่รู้
ก็ไม่รู้หรอกก็เดาๆกันไปอ่ะแต่หรืออาจจะเขาอาจจะรู้นะเขาอาจจะไม่ได้เปิดเผย
ไม่แต่ภาครัฐเขาอาจจะรู้พี่เปียกแต่เราไม่รู้เพราะว่าเวลาเขาตรวจสอบพวกนี้เข้าใจว่าเขาดูเส้นทางของเงินน่ะ
มาก็ได้ อาจจะรู้เราไม่รู้ ทีนี้เราก็ดู
แต่ว่าอย่างเราอ่ะไม่รู้
เราแค่รู้สึกเฉยๆว่าเอ๊ะเวลามันเกิดพวกนี้มันตลาดมันจะเงียบสักพักอ่ะ
เออจริงฮะคือก่อนหน้านี้มันมีข่าวอะไรนะที่อะไรอ่ะ ที่เรื่องขับรถแล้วมีคนตายอะไรตรงนั้นก็เล่นหุ้นใช่ไหม เกี่ยวไหมตรงนั้นมันก็เงียบนะ
อันนั้นเสียจืด
ชื่ออะไรนะจำไม่ได้แล้วแต่ตอนนั้นก็เงียบนะ
เสียจืด เสียจืด ชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้แต่ก็เงียบเหมือนกันคือมันจะเกิดอย่างเงี้ย
เออเออใช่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 
กลุ่มพวกนี้นักการเมืองหรือว่ากลุ่มอะไรพวกนี้มันจะส่งผลพอสมควรต่อตลาดทุนเพราะว่าผู้ที่เป็นรายใหญ่อยู่แล้ว
ใช่ เออ มันก็
อันนี้คือเพราะว่ามันไม่รู้จะเอาอะไรมานั่งเหตุผลว่าเอ๊ะจะไม่ขึ้นเพราะอะไรไงเพราะหลังเขาก็ไม่เข้า ไม่เข้าก็เป็นเรื่องปกติเพราะเขาเข้ามาหลายเดือนแล้ว
อืม
ไอ้จะพาขึ้นไป 1,600 1,650 เนี่ยเขาก็ต้องมีเหตุผลเช่นผลประกอบการเราดีกว่าที่หลายตลาดอื่นอะไรเงี้ยนะ
ครับ
ซึ่งเราก็ยังเขาเรียกว่ากระตอกกระแทกกันอยู่กับผลประกอบการ ก็ไม่ได้ดีมากแต่ก็ดีขึ้นอะไรเงี้ยนะ
อืม อืม
ส่วนทรัมป์พี่ทรัมป์แกก็ปรับนู่นปรับนี่ปรับนี่ปรับนู่นอเมริกาก็ขึ้นอย่างเดียวเลย
โอ้โหพี่เปียกภาษีนิติบุคคลอย่างเดียวเนี่ยถ้าทำจริงเนี่ยนะมันมหาศาลแล้วอ่ะ
คือมันงี้เดิมเนี่ยนะตอนที่ทำเข้ามาใหม่ๆเราก็กะว่าเอ้ยมันคงไม่กล้าทำไง
ครับ อืม
แต่นี่หลายเรื่องมันทำจริงไง
เออ
พอทำจริงไอ้นิติบุคคลภาษีนิติบุคคลที่จะลดลงมาเนี่ย สงสัยมันจะเอาอีกอะ
เอ้ยตอน
เพราะ
นี้ต้องจริงแล้วแหละไม่จริงนี่เละแน่ตอนนี้ต้องจริงแล้ว
แต่นี้ถ้าจริงปั๊บเนี่ยถ้าจริงปั๊บหุ้นมันขึ้นอยู่แล้วไง
ใช่ก็เหมือนเราเมื่อ2-3 ปีก่อนใช่ไหมที่จากกี่ร้อยจุดมาพันกว่าจุดอะ เมื่อ4 ปีก่อนอะไรผมจำไม่ได้แล้วตอนนั้น กลัวจริงๆเลยกลัวแบบเขาแล้วรถ
ตอนนี้มัน ขึ้นอยู่ตลาดเดียวอ่ะพี่เอก
นะ ตลาดอื่นมันก็เงียบหมดใช่ไหมพี่เปียก
ตลาดเงียบหมดอ่ะ
เอาอย่างนี้ทำยังไงพี่เปียกบอกลูกค้าพี่เปียกทำไง
คือปกติเนี่ยเวลาตลาดแบบนี้ภาษาเทคนิคเขาเรียกตลาดปรับฐาน
ครับ
เราก็นั่งดูซิว่าฐานมันอยู่ประมาณเท่าไหร่
อืม
เราพบว่าข้างล่างมันอยู่ 1,560
ครับ
ข้างบนมันอยู่ 1,600
อ่า
กรอบวิ่งอยู่40จุดณขณะนี้อยู่ 1,580
ครับ
เราก็ทำแค่ได้ว่าวันไหนเกิดมันดันลงมาแถวๆใกล้ๆ 1,560 อ่ะ
อืม
ก็ซื้อไป
อ่า
เสร็จแล้วขึ้นมาก็อย่าไปหวังว่าโอ้โหหุ้นจะขึ้นไกลอะไรเงี้ยนะ
อ่า
ก็ได้แค่ 3% 2% เงี้ยได้แค่นี้แหละ
ครับ
แล้วหุ้นที่เล่นเนี่ยต้องเป็นหุ้นขนาดใหญ่ด้วยเพราะว่าฝรั่งยังถือหุ้นพวกนี้อยู่
อืม
กองทุนก็ยังสะสมอยู่โดยเฉพาะหุ้นที่มีผลประกอบการเพราะฉะนั้นเล่นได้แค่2กลุ่ม
ครับ
กลุ่มจะเป็นหุ้นขนาดใหญ่หรือหุ้นชุด
อืม
A ของผมเนี่ย กับหุ้นขนาดกลางที่มีผลประกอบการออกมาดีกว่าที่ตลาดคาด
ครับ
ซึ่งมันก็ไปได้ไม่ไกลหรอกนะแต่ว่ามันก็อย่างน้อยเป็นเป้าในการเล่นวิธีการเล่นก็คือเกิดตลาดมันลง ก็ซื้อหรือตัวมันลงก็ต้องซื้อเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะเห็นปตท. PTTGC ท็อปพวกเนี้ย เริ่มขยับ
ครับ
เริ่มขยับ
อืม
AOT โดนทุบเนี่ย
แล้วอย่างนี้อาทิตย์หน้าเนี่ยถ้ามันแกว่งตัวอยู่เราจะเล่นอะไร
เราเล่นตัวที่โดนทุบเลยครับ
คือตัวไหนทุบแรงซื้อตัวนั้นแล้วอีกวันพอมันขึ้นนิดหน่อยขาย
ถ้า เพราะว่าอย่าง AOT มันทุบลงมาถึง38นะ40ก็ต้องขายอ่ะง่ายๆเลย
ก็เอาแก๊ปเท่านี้ไปก่อน 3% 4%
มันได้แค่นี้จริงๆตอนนี้มันได้แค่นี้แหละ
สัญญาณการแกว่งตัวอย่างนี้จะเป็นไปนานไหมพี่
มันพูดยากแต่ว่าตามหลักของเทคนิคเนี่ยให้ไว้แค่เดือนเดียว
เดือนเดียว
เดือนเดียวต้องเปิดทางว่าจะเอาทางไหนล่ะ
คือจากขึ้นเป็นแกว่งตัวแกว่งตัวเนี่ยจะต้องไม่เกินเดือนแล้ว
ต้องเลือกทางละ
break out break out
เพราะฉะนั้นตอนนี้มันแกว่งมา2 อาทิตย์แล้วเอง
ครับ
ตอนนี้ก็เหลือ2 อาทิตย์อาทิตย์หน้าอีกอาทิตย์หนึ่ง
อืม อืม
ก็ปลายเดือนกุมภาพันธ์ต้นเดือนมีนารู้ทางเลยว่าจะไปยังไง
งั้นอาทิตย์หน้าไม่มีอะไรนะพี่เปียกนะ
อาทิตย์หน้าไม่มีอะไร
ครับ แล้วก็ อาทิตย์ต่อไปก็เดี๋ยวค่อยมาโฟกัสกันอีกที
นกกระลาน่าจะเห็นภาพละ
ครับ ครับ เอาละครับพี่เปียกชัดเจนนะฮะพี่เปียก
ครับผม
ขอบคุณครับพี่เปียกสัปดาห์นี้ครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ณัฐวัฒน์ อ้นรัตน์ครับจากบริษัทหลักทรัพย์ CIMB ประเทศไทยครับก็พี่เปียกก็คุยว่าที่หน้าก็คงเหมือนที่เนี้ยแกว่งตัวอีกไม่มีอะไรนะครับคือก็ต้องรอดูทิศทางไปมีนาคมเนี่ยค่อย break out นี่มุมของพี่เปียกนะครับถามซื้อตัวไหนซื้อตัวที่ลงเยอะและขึ้นไป 3% 4% ขายเอาก่อนช่วงนี้ได้แค่นั้น มากกว่านั้นไม่มีฮะช่วงนี้ เอาละครับเดี๋ยวเราจะไปคุยอีกมุมมองหนึ่งนะครับเราจะไปคุยกับ คุณประกิตสิริวัฒนเกตนะครับ เดี๋ยวรอต่อสายนะครับ